สวัสดีทุกท่าน อาจารย์ชื่ออาจารย์สุเมธบ้านสุวรรณบัญชานะ อาจารย์เป็นนักพยากรณ์นักตรวจดวงชะตาโดยใช้บารมีพ่อท้าวเวสสุวรรณในการสื่อสารผ่านทางจิตของอาจารย์ เพื่อบอกกล่าวเรื่องราว เพื่อแนะนำลูกศิษย์ลูกหา เพื่อตรวจดวงหรือทำนายดวงชะตาของผู้ที่มาตรวจดวงชะตา โดยอาจารย์จะใช้การเปิดไพ่ยิปซีหรือไพ่ทาโร่เพื่อเป็นการย้ำเตือนข้อความเป็นการบอกกล่าวรายละเอียดเพิ่มเติมให้กับคนที่ตรวจดวงชะตาอยู่ เพื่อให้ได้ความหมายที่แม่นยำขึ้นหรือรายละเอียดที่มากขึ้น วันนี้อาจารย์ขออนุญาตตรวจดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดวันเสาร์เดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะ เดี๋ยวอาจารย์จะขออนุญาตสับไพ่แล้วก็อธิษฐานจิตกับท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณเพื่อขออนุญาตเปิดดวงให้กับผู้ที่เกิดวันเสาร์เดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ที่เกิดวันเสาร์เดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจากคำแนะนำหรือคำบอกกล่าวของท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณมีดังนี้ คุณถือว่าเป็นบุคคลที่ค่อนข้างดวงดีที่สุดในเจ็ดวันที่อาจารย์ได้บอกกล่าวเรื่องราวมาในเดือนเมษายนนี้ คนที่เกิดวันเสาร์นะครับ ในเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่มีความเฮง มีโอกาส มีหน้าที่การงานใหม่ๆเข้ามา ถือว่าครบเครื่องนะ ในสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ในเดือนนี้อาจารย์เห็นถึงการได้โอกาสในการลงทุนสิ่งใหม่ๆ มีโอกาสได้งานใหม่ มีโอกาสได้เงินก้อน มีโอกาสได้ไปในสถานที่ที่ไม่เคยได้ไป ในลักษณะของการท่องเที่ยวก็ดี ในการลักษณะไปดูงานก็ดี ในลักษณะของการไปทัศนศึกษาก็ดี สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ในเดือนเมษายนนี้ อาจารย์มองว่าถือว่าเป็นเดือนที่ดีสำหรับพวกคุณทุกท่าน ให้พยายามไขว่คว้าโอกาสที่เข้ามาให้ได้มากที่สุดจะเป็นในเรื่องของการศึกษาเรียนต่อก็ดีนะครับ หรือจะเป็นในเรื่องของการลงทุนโดยการมีหุ้นส่วนในธุรกิจใหม่ๆก็ดี สำหรับผู้ที่ว่างงานหรือผู้ที่ยังคงไม่มีงานทำอยู่ ในเดือนเมษายนนี้คุณมีโอกาสจะถูกเรียกสัมภาษณ์ มีโอกาสจะได้งานใหม่ มีโอกาสจะได้รับการเลื่อนขั้นหรือเลื่อนตำแหน่งใหม่สำหรับคนที่มีงานแล้วด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นอาจารย์อยากให้พวกคุณพัฒนาความรู้ความสามารถรองรับโอกาสใหม่ๆพวกนี้ที่จะเข้ามาในเดือนนี้นะครับ โดยการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ในการฝึกฝนความชำนาญสิ่งที่เราทำได้อยู่แล้ว หรือเราถนัดอยู่แล้ว พร้อมทั้งพยายามทำบุญเพื่อเสริมดวงในเรื่องของความสำเร็จในหน้าที่การงาน การขอพร การกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นครูบาอาจารย์ของเรามีความจำเป็นที่จะส่งผลเกื้อหนุนให้เราได้สิ่งที่อาจารย์นำเสนอไปเมื่อข้างต้น ให้สำเร็จได้เร็วขึ้นหรือง่ายขึ้นนะ โดยเฉพาะการไหว้องค์พ่อพิฆเนศซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ หรือพ่อท้าวเวสสุวรรณที่ปีนี้ถือว่าท่านโปรดเมตตาให้พรกับผู้คนที่กราบไหว้ท่านเป็นหลักเป็นประธานของปีนี้ก็ว่าได้ หรือแม้กระทั่งองค์พระพรหมนะครับ ที่อาจารย์มองว่าท่านจะช่วยในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการสร้างโอกาส แม้กระทั่ง พ่อปู่ฤาษีหรือพ่อแก่ในคนที่มีครูบาอาจารย์ อาจารย์ก็มองว่าไหว้ได้เสริมดวงได้โดยการกราบไหว้ท่านพ่อปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดเพื่อเป็นการต่อยอดความสำเร็จจากครูบาอาจารย์ก็ได้ อาจารย์ยังมองถึงเรื่องของเงินทองที่ช่วงนี้เรายังต้องใช้เงินหรือใช้โอกาสทางการลงทุนโดยการใช้เงินมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะลงทุนธุรกิจใหม่ๆจำเป็นต้องหาแหล่งเงินหาแหล่งเงินทุนนะครับเพิ่มเติมเพื่อมีโอกาสในการลงทุนใหม่ๆ ดังนั้นเนี่ยผู้ที่กำลังจะลงทุนธุรกิจใหม่ อยากให้คุณมองในเรื่องของการให้สินเชื่อการกู้สินเชื่อเพื่อมาลงทุนได้นะ และในเรื่องของคนที่มีในเรื่องของคู่ครองหรือแฟนอยู่แล้วนะเดือนนี้คนที่เกิดวันเสาร์อาจารย์มองว่าจะมีความเนื้อหอมมากกว่าละ คนที่เกิดวันอื่นๆ ในเรื่องของความมีเสน่ห์หรือมีคนเข้าหา อาจารย์แนะนำว่าให้พวกท่านรักษาในลักษณะของการเว้นระยะห่างกับคนที่เข้าใกล้เรา หรือคนที่เข้ามาคุยกับเราเพื่อให้รักษามาตรฐานของดวงของเราไว้นะครับ เพราะเนื่องจากเรามีเกณฑ์ที่จะดวงดีในเดือนนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าบางอย่างเข้ามาเพื่อลดทอนในเรื่องของโอกาสลง ลดทอนในเรื่องของความที่จะมีจะได้ลง เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์แนะนำสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ในเดือนนี้ให้โฟกัสเรื่องงาน เรื่องโอกาสในการหารายได้เป็นหลักนะ เพราะฉะนั้นเรื่องของเพศตรงข้ามหรือคนที่เข้าหาทั้งในกรณีคนที่มีแฟนแล้ว หรือคนที่ยังโสดอาจารย์อยากให้พักเรื่องพวกนี้ไว้ก่อน เพราะว่าจะส่งผลกระทบกับดวงงานของเราโดยตรง มันเหมือนกับเป็นลักษณะของวิบากกรรมเข้ามา อาจารย์อยากให้มองในเรื่องของโฟกัสเรื่องของการหาเงิน การลงทุน การทำงาน หรือการเรียนต่อเป็นหลักก่อน ในปีนี้ถือว่าเป็นปีทองของพวกท่านในอีกหนึ่งวันที่ค่อนข้างจะถือว่าเป็นดวงคนดวงดีนะ ในลักษณะของวันทั้งเจ็ดที่อาจารย์ดูมา คนเกิดวันเสาร์ในปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ดี เป็นปีที่เป็นมงคลกับท่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษาโอกาสหรือรักษามาตรฐานดวงเอาไว้เนี่ยถือเป็นเรื่องจำเป็นให้พวกท่านหมั่นสวดมนต์หมั่นทำบุญในลักษณะของการต่อยอดดวงตัวเอง ในเรื่องของการใส่บาตรก็ดี ไหว้เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นครูบาอาจารย์เทพแห่งความสำเร็จ แม้กระทั่งพ่อท้าวเวสสุวรรณเพื่อเสริมดวงก็ได้ ดังนั้นเนี่ยอาจารย์ขออนุญาตสรุปคนที่เกิดวันเสาร์เดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ หนึ่ง ให้ทุกคนทุกท่านพยายามไขว่คว้าโอกาสที่เข้ามาให้ได้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียน การทำงาน การลงทุน ใครที่ต้องการลงทุนเพิ่มให้หาแหล่งเงินทุนสำรองไว้เลย โดยการกู้แบงก์ก็ได้ หรือปรึกษาคนในครอบครัวหรือเพื่อนฝูงที่อยากจะลงทุนเพิ่ม เพื่ออาศัยกระแสเงินสด หรือการลงทุนที่เข้ามาเพิ่มเติม เพื่อไม่ให้เสียโอกาสหรือเสียโอกาสที่จะได้งานตรงนั้นนะครับ ในการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในการไหว้เทพเทวดาเพื่อขอพรให้งาน สำเร็จลุล่วงหรือขอพรเพื่อให้โอกาสที่เข้ามาให้ได้โอกาสนั้นมากขึ้นหรือได้โอกาสนั้นชัวร์ๆก็คือการไหว้พ่อพิฆเนศพระพรหมพ่อท้าวเวสสุวรรณแล้วก็พ่อปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดเพื่อเสริมดวงเสริมบารมีให้พวกท่านเองอาจารย์ขอเตือนเฉพาะเรื่องเดียวที่คนเกิดวันเสาร์ต้องเตือนก็คือเรื่องของเพศตรงข้ามที่จะเข้ามาหาในช่วงเดือนนี้เพราะมีโอกาสที่จะส่งผลในเรื่องของโอกาสที่กล่าวมาข้างต้นทั้งหมดจะเสียไปเนื่องจากการที่เราไปโฟกัสในเรื่องของเพศตรงข้ามนั่นเองสุดท้ายนี้อาจารย์ขอขอบคุณขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่ติดตามรับฟังคลิปของอาจารย์จนถึงท้ายรายการนี้ขอบคุณกัลยาณมิตรขอบคุณศิษยานุศิษย์บ้านสุวรรณชาที่ติดตามและให้กำลังใจอาจารย์มาโดยตลอดขออนุญาตให้ทุกคนให้กำลังใจอาจารย์ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์และทีมงานบ้านสุวรรณบัญชาที่จะทำคลิปดีๆหรือสาระประโยชน์ในลักษณะของการบอกกล่าวเล่าสิบเรื่องของการพยากรณ์เรื่องของการแนะนำการไหว้การเสริมมงคลด้วยการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระองค์ไหนที่เหมาะสมกับเราขอให้ทุกคนทุกท่านเป็นสะพานบุญในการกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้อาจารย์แล้วก็ขอให้บารมีพ่อท้าวเวสสุวรรณให้พรกับทุกคนทุกท่านที่ดูคลิปนี้อยู่ขอให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จนะครับรวยรับทรัพย์ทำสิ่งใดก็สมความปรารถนาด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุ